เภสัชกรหญิง ชณัชชา ยัง และอาจารย์ชฎาพร ลวดเงิน ceo แบรนด์ซันสตาร์คอลลาเจน เข้ารับรางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่ สิบ ขอแสดงความยินดี เภสัชกรหญิง ชณัชชา ยัง และอาจารย์ชฎาพร ลวดเงิน ceo แบรนด์ซันสตาร์คอลลาเจน คว้ารางวัลอันทรงเกียรติครบรอบหนึ่งทศวรรษกินรีทองมหาชนครั้งที่ สิบ ในสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่น และผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ดีเด่นค่ะ
วันนี้นะคะแบรนด์ Sunstar นะคะ
ที่กอด
ดิฉันเภสัชกรหญิงชณัชชายังนะคะ แล้วก็คุณแม่ ceo ก็คือว่าคุณคุณแม่ชฎาพรลวดเงินนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พวกเรามาจากฮาวายอเมริกากันนะคะ อยู่ที่นั่นมานาน ทีนี้คุณแม่เนี่ยทานคอลลาเจนมานานมากเลย แล้วก็สุขภาพเริ่มแข็งแรงขึ้น ตอนนี้ท่านอายุ แปดสิบสอง แล้ว ทีนี้พวกเราทำธุรกิจร้านอาหารที่อเมริกามาก่อน สิบกว่าปี เมื่อสามปีที่แล้วได้เกิดเฮอริเคนแล้วก็เกิดไฟไหม้หมดเลย เมื่อสามปีที่แล้วทำให้พวกเราได้ย้ายกลับมาที่เมืองไทยกันนะคะ ทางหมอฝนก็เลยตัดสินใจที่จะทำคอลลาเจนเพื่อที่จะมาให้คุณแม่แข็งแรงเหมือนเดิมจาก แปดสิบสอง คุณแม่อ่อนเยาว์
ค่ะเย
สุขภาพดีมากแล้วก็กระดูกกระเดี่ยวไม่มีปัญหาอะไรเลยทำให้พวกเรา
้
ถูกใจมากก็เลยผลิตสินค้าตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ประทับใจมากที่ได้มานำเสนอสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห
เต้นรำโชว์ไหม แปดสิบสอง
นั่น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 
อืม ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะกับการรับ
ค่ะ
ดีมากค่ะรับรางวัลวันนี้ดีมาก
รางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มีความสุขใจและมีความภูมิใจได้รับรางวัลในวันนี้ คุณแม่ก็จะแข็งแรงขึ้นอีกทุกวันเลยค่ะเพราะทานตัวนี้นะคะ
อืม อา
ตอนนี้มีทุกแพลตฟอร์มนะคะ คือเรานำสินค้าส่งออกที่ประเทศจีนที่อเมริกาแล้วก็ที่ยุโรป
ที่ฮาวาย
ในตอนนี้ที่ฮาวายด้วย แต่ตอนนี้เริ่มที่จะกระจายให้กับพวกเราทุกคนในราคามิตรภาพด้วยค่ะ ทุกทุกแพลตแพลตฟอร์มนะคะ ได้หมดเลย หรือไม่ก็ sunstar collagen dot com ค่ะ